สวัสดีนะครับ อันนี้วันนี้เรามากระตุ้นทางใบนะครับ ผมใช้สาหร่ายแล้วก็ อยู่ระยะนี้นะครับ ระยะนี้ แล้วก็มียูเรียนะครับ แล้วก็ผมเติมพวกธาตุรองเสริมเนี่ยนะครับ ประมาณนี้สามตัวเนาะแล้วก็สารจับใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบวกยาแมลงด้วย ก็ยอดอยู่ระยะนี้เนาะ อันนี้เติมน้ำอยู่นะครับ วันนี้ก็มาซ่อมเครื่องด้วยนะครับนี่ทั้งจีนทั้งอันนี้เครื่องจีนไอโนปั๊มญี่ปุ่น ก็สำรองนะครับ อันนี้ผมใช้1กิโลเนาะ1กิโลน้ำ200ลิตรนี่น้ำ200ลิตร อันนี้สารจับใบนะครับ อันนี้มี ร่องรอยฮิวมิกเนาะสีดำๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็เติม ยูเรียที่เราละลายเนี่ยเดี๋ยวผมจะละลายยูเรียก่อนนะครับ ผมจะไม่ผสมกันนะครับ พวกเนี้ย ก็คือใส่ยูเรียไปก่อนแล้วก็ผสมสาหร่ายทีหลังนะครับ นี่ก็น้ำธรรมชาติ สูตรนี้ก็เป็นการกระตุ้นทางใบ ที่ ลดต้นทุนลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะ ก็นี้นะครับ ประมาณนี้